เดี๋ยวเรามาพูดถึงปัญหารถยนต์ในปัจจุบันนะครับ ที่ปล่อยก๊าซไอเสียก็คือระบบ Air 4 Air 4เนี่ยมันมีก็คือมันมีโอกาสพังนะครับมีโอกาสเสียมีโอกาสเสื่อม ทุกอย่างนะครับเราจะก็วัด เอาความหนาแน่นของออกซิเจนกับเชื้อเพลิงมันไม่เหมาะสมกันมันก็ทำให้เกิดการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ รถที่มีรถเครื่องดีเซลรถปิกอัพรถคอกหรือว่ารถ คอกหรือว่ารถบรรทุก10ล้อรถเทรลเลอร์ต่างๆนาที่ ปรับแต่งเครื่องยนต์มาให้แรงแต่มีควันดำมากเลยเนี่ย ก็คือการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับปริมาณความหนาแน่นของออกซิเจนไม่เหมาะไม่พอเหมาะกับการจุดระเบิดนะครับ ปริมาณเชื้อเพลิงกับออกซิเจนไม่เหมาะสมกันนะครับแต่ถ้าเราติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้มัน ก็ เชื้อเพลิงมันคนละอย่างกันนะครับมันเป็นไฮโดรเจนกับ ออกซิเจน1อะตอมแต่ว่าปริมาณความหนาแน่นมันก็จะเยอะกว่าครับ มันจะต่างกัน ถ้าเราติดตั้งไปแล้วควันดำเนี่ยจะหายไปเลยนะครับแต่ ไม่ใช่ว่าควันดำไม่มีแต่แรงรถจะลดลงไปนะครับแรงรถยิ่งมากขึ้นนะครับเพราะ การจุดระเบิดสมบูรณ์ 100% เนี่ยมันทำให้ กำลังรถมันขึ้นแล้วก็เสียงเครื่องยนต์ก็จะหายไปเสียงเครื่องยนต์จะ เงียบเลยและการสั่นสะเทือนก็จะหายไปด้วยนะครับขอให้เข้าใจตรงนี้ นี้ การจดสิทธิบัตรตัวเนี้ยผมยังไม่ทำการค้ามาถ้าเกิดผมไปสั่งโรงงานเขาผลิตอุปกรณ์มาเนี่ย มันแป๊บเดียว ได้เลยก็ทำการค้าเงินเข้ากระเป๋าเลยแต่ว่าทีนี้ผมจะรักษาสิทธิบัตร ตัวนี้ให้ถึงที่สุดเลยนะครับ ถ้ารักษาไม่ได้ผมก็จะปล่อยขายสิทธิบัตรไปเลย โอเคไหมทุกคนต้องเข้าใจตรงนี้นะทำไมผมถึงไม่ทำขายไม่ทำสู่ท้องตลาดทำสู่สายตาสาธารณชนทำไม่ได้เพราะว่าเราต้องปกป้องสิทธิบัตรเราให้ได้ก่อน ถ้าผมปกป้องสิทธิบัตรโดยเฉพาะประเทศไทยคนประเทศเดียวเนี่ยผมไม่มีปัญหาอะไรเลยผมไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ว่าทีนี้ผมซีเรียสไปทางต่างประเทศเนี่ยเขาสามารถจดสิทธิบัตรเข้ามาแล้วเขาสามารถ เขามี วิทยากรวิศวกรรมอะไรเยอะแยะเขาช่วยเหลือกันนะครับรัฐบาลเขาก็ช่วยเหลือกันเอาเข้าใจตรงนี้นะอย่างจีนเนี่ยปั๊บเดียวก็เป็นของเขาเลยนะครับเอาเข้าใจตรงนี้นะเพราะจีนนี่เครื่องบินผ่านน่านฟ้าเขาก็ลอกเลียนแบบ เอาเป็นของเขาได้นะตอนนี้เทคโนโลยีของจีนเนี่ยยิ่งใหญ่มากเลยนะครับขอให้เข้าใจตรงนี้ผมขายสิทธิบัตรผมรวยไปคนเดียวเลยผมไม่ใส่ใจอะไรผมทำได้ตรงนั้นนะแต่ว่าผมเป็นห่วงของประเทศไทยนะอันนี้คือผลประโยชน์ของประเทศไทยเลยนะครับคลิปก็จะจบไปแล้วผมก็รีบนะขอให้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับขอให้ทุกคนรีบแชร์กันไปแชร์ให้สื่อให้ถึงสื่อได้นะครับขอขอบคุณมาก